สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับหกเจ็ดนะครับ ก็มีลูกค้าทางไกลนะครับจากอำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมินะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่านะครับเนี่ยครับสินค้าด้านหลังครับกำลังจะแกะกล่องลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวไปดูสินค้ากันนะครับ นี่นะครับ ฝนตกด้วยนะครับที่หน้าร้านนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูสินค้ากันนะครับ ทางร้านจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทาง ราคาเครื่องก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาโปรโมชั่นพิเศษครับ ไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับ ค้าทางไกลจากอำเภอแก่งค้อนะครับจังหวัดชัยภูมิ ชัยภูมินะครับ ตัวเครื่องผลิตประกอบในประเทศไทยนะครับรับประกันสองปีเต็ม จากทางบริษัทของคาวาม่านะครับ ครับก็จะแพ็คสินค้ามาอย่างดีนะครับห่อมาให้อย่างดี นี่ครับ ถ่ายรูปไว้ให้รีวิวให้ลูกค้าดูทุกเครื่องนะครับ บาดแกเลยน้อง นะครับหน้าร้านก็เนี่ยครับฝนตกด้วยนะครับ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบตุลานะครับ ยี่สิบตุลาหกหกโอ้ยหกเจ็ดนะครับ ครับเดี๋ยว ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องของ เอ่อเขา น้ำมันเครื่องนี้เขาให้เติม สองจุดห้า ลิตรนะครับ ตัวนี้ในเครื่องนะครับ สองจุดห้า ลิตร ส่วนที่เหลือนะครับทางร้านจะเอาใส่ไว้ในลังนะครับ ให้รับไว้ในลังให้แล้วลูกค้าไปเติมใส่กรองอากาศเองนะครับในนี้ครับ นะครับรับประกันสองปีนะครับ แล้วก็ครับ Made in Thailand นะครับ เติมผงกันสนิมนะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับทีนี้ มือนี้ มือนี้วันเสาร์เนาะไปรษณีย์ปิดเร็วนี่ปิดเร็วเนาะ
แม่นบ่ายสามนี่แหล้ว
อืมเรื่องเฝ้าไป
ทำได้
เติมน้ำใส่หม้อน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวเติมน้ำมัน ดีเซลนะครับ บี เจ็ด แล้วก็ ติดเครื่องลองเครื่องนะครับ ราคาเครื่อง คาวาม่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้ารุ่นมือหมุนนี่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับผมแล้วก็ไม่มีมูเล่ด้วยนะครับ มูเล่เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ ปิดแน่นแล้วปะ โอ้มันเลย มือบาด ครับ เดี๋ยวลองเครื่องนะครับ ไฟหน้านะครับ ครับผมก็ลองเครื่องประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับ นี่ลัง เตรียมส่งลูกค้านะครับอำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมินะครับผม เอาเขาเลยบัสเขาเลย เฮ้ยเซ็ตมองนี้ได้บัสนี่ มันมีขับน้ำมันเซ็ตอย่างเงี้ย อันนี้เป็นรุ่นมือหมุนนะครับส่วนรุ่นไดสตาร์ทจะเป็นตัวนี้นะครับ ไดสตาร์ทนะครับนี่ครับ สามหมื่นหกพันบาทนะครับตัวนี้ ไดสตาร์ท สวิตช์กุญแจ กุญแจเอ้ยสวิตช์กุญแจตัวนี้ครับกุญแจให้สองลูกแล้วก็มีสายขั้วบวกขั้วลบให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ร้อยห้าสิบห้า สามหมื่นหกนะครับรวมส่ง นี่ครับ ก็ ท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่า นะครับมีตั้งแต่ร้อยสิบร้อย ยี่สิบ ร้อยยี่เอ่อร้อยยี่สิบแล้วก็ร้อยสี่สิบร้อย ห้าสิบห้า ร้อยแปดสิบนะครับก็ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้านะครับผมส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ